พาชมบรรยากาศนะครับฝนตกนะครับ เดี๋ยวตกเดี๋ยวแดดออกนะครับ ก้อนเมฆฝั่งโน้นนะครับดำตั้งเขานะครับ ถ้ามองไปไกลๆนะครับก็เป็นฝนเป็นเส้นๆด้านโน้นนะครับ ร่องฝนนี่ก็ลมพัดพาไปทั่วครับนี่ดำ ข้าวปลาก็อุดมสมบูรณ์นะครับช่วงนี้ อันนี้เป็นเขตอีสานใต้นะครับบุรีรัมย์นะครับ ประโคนชัยนะครับ นี่นะครับข้าวเขียวไหมครับท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นไร่อ้อยนะครับไร่อ้อย สำหรับปีนี้นะครับก็ฝนดีมากเลยนะครับท่านผู้ชมดูท้องฟ้านะครับ ดูต้นข้าวนะครับเขียวขจีนะครับ โน่น ใครเคยเห็นฟ้าสีเทาสีครามนะครับเนี่ยสวยมากๆเลย ไร่อ้อยก็สวยมากนะครับบรรยากาศริม สองฝั่งข้างทางนะครับท่านผู้ชม นี่ไร่อ้อยฝั่งโน้นนะครับ เขียวนะครับ นี่เลย นี่ข้าวเขียว ท้องฟ้าสวยนะครับ ฟ้าสีเทา นี่ดูควายดูวัวนะครับกินหญ้า ข้าวต้นข้าวกำลังออกรวงครับกำลังออกรวง มีวัวมีควายมีน้ำเต็มท่าเต็มตลิ่งนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับบรรยากาศฝนตกนะครับ บรรยากาศฝนตกแดดออกนะครับ ตอนนี้ ท้องฟ้าโปร่งใสมากเลยนะครับเนี่ย แต่ฝนตกนะครับ สำหรับข้าวปีนี้นะครับ ก็จะเป็นอ้อยนะครับ ด้านโน้นนะครับ อู้ ไกลๆ นะครับ จะเป็นอ้อยนะครับ จะเป็นข้าวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นมันนะครับเนี่ย มันสำปะหลัง ข้าวปีนี้ก็ได้น้ำได้ท่านะครับ ใครที่ทำไร่ทำนานะครับ ช่วงนี้ก็หาปุ๋ยหาอะไรใส่นะครับ เพื่อที่จะได้ข้าวนะครับ ต้องรีบบำรุงเอานะครับ ช่วงนี้ ถ้าไม่งั้นนะครับ ข้าวจะไม่ออกรวงสวยงามนะครับ ก็รีบใส่ปุ๋ยใส่อะไรนะครับ จะได้ข้าวสวยๆ นะครับ ได้ผลผลิตเยอะๆ นะครับ นี่เลย นี่นะครับบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวก็ฝนตก เดี๋ยวก็แดดออกนะครับ ช่วงนี้นะครับ ไม่แน่ไม่นอนนะครับ ฝนตกบ้าง แดดออกบ้างนะครับ ต้นข้าวกำลังเขียวนะครับ ช่วงนี้นั่นท้องฟ้านะครับ เดี๋ยวเมฆก็จะเริ่มตั้งเค้าอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม ช่วงนี้ใครทำไร่ทำนานะครับ ก็หาปงหาปุ๋ยมาใส่ข้าวนะครับ อันนี้อีสานบ้านเรานะครับ เขียวขจีครับช่วงนี้ มันก็แล้วแต่เขตด้วยนะครับ บางพื้นที่ก็ไม่ค่อยได้ข้าวนะครับ บางพื้นที่ก็ข้าวเยอะนะครับ ข้าวสวย ข้าวไม่สวยปะปนกันไปนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศของเขตบุรีรัมย์นะครับ อีสานใต้บ้านเรานะครับ ให้ดูบรรยากาศทุ่งนานะครับ นี่เลย ฝนเริ่มตั้งเค้าแล้วนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตกลับบ้านก่อนนะครับ เดี๋ยวฝนตกหนัก จะกลับบ้านไม่ทัน เดี๋ยวเปียกนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ บ๊ายบาย